สวัสดีค่ะ วันนี้จะเชื้อเชิญทุกท่าน มารับฟังบทความเรื่อง หลายครั้งถ้าเรายอมรับที่จะโดดเดี่ยว ชีวิตกลับง่ายขึ้น ธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ซึ่งมนุษย์ก็เป็นสัตว์ที่เป็นเรียกว่าสัตว์สังคมนะคะ ก็ต้องการ มีคนอยู่ด้วยนะคะ หรือมีสังคมนะคะ ไม่อยากจะโดดเดี่ยวเนาะ คือความรู้สึกโดดเดี่ยวเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึกที่ ทำให้คนเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเอง บางทีมันมีกระเทือน อ่า เขาเรียกกระทบกระเทือนหลายอย่างนะคะ ตั้งแต่ความรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงปลอดภัยได้นะคะ อันระดับพื้นฐานเลยเนาะ ไปจนถึงความรู้สึกเหมือนตัวเองไร้คุณค่า ไม่เป็นที่รักนะคะ หรือบางทีมันก็เป็นความรู้สึกอับอาย รู้สึกแปลกแยกนะคะ หรือบางทีก็เพราะธรรมชาติหนึ่งของอาหารใจมนุษย์ก็คือต้องการความมีพวกพ้อง ความเป็นพวกเดียวกัน อ่า รวมถึงมีความสัมพันธ์ intimacy ที่เป็นความใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหล่านี้เป็นอาหารใจของมนุษย์นะคะ ฉะนั้นการโดดเดี่ยวบางทีมันก็สะท้อนไปหลายๆอย่างค่ะ ที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองขาดพร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แต่ว่าในมุมนึงนะคะ ชีวิตเราบางทีมันก็อาจจะ มาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้อะค่ะ เป็นความรู้สึกที่ เอ่อ เหมือนเราโดดเดี่ยวนะคะ เราไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องไปมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตามเหตุปัจจัยแล้วนะคะ ถ้าใจเราสามารถที่ยอมรับ ความโดดเดี่ยวนี้ได้อะค่ะ ชีวิตกลับง่ายขึ้นนะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะ โดยออโต้แรกนะคะ พอเราต้องอยู่เพียงลำพังและโดดเดี่ยวเนี่ย หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆนะคะ หลายคนจะมีความคิดอัตโนมัติทันทีเลย เวลา เวลาเราอยู่เพียงลำพังมันเหมือน บางคนพอพูดคำนี้ค่ะว่า เออ เราแบบ ทำอะไรคนเดียว มีชีวิต ต้องทำ ต้องไปทานข้าวคนเดียว หรือทำอะไรคนเดียว ไปซื้อของคนเดียว ไปเที่ยวคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนพอนึกถึงอย่างเงี้ย บางคนก็ถึงขนาดจะน้ำตาคลอร้องไห้รู้สึกเจ็บปวดนะคะ เพราะว่าจะอาจจะมีความคิดอัตโนมัติในเชิงเป็นความรู้สึกเชิงลบอะค่ะ ของการอยู่คนเดียว บางคนก็จะมีเสียงที่เกิดขึ้นในความคิดเสียงในหัวตัวเองอะค่ะ ว่าเหมือนกับ เราเป็นคนแย่ เราเป็นคนไม่มีค่า ไม่มีใครรัก เอ่อ หรือรู้สึกว่าเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่แบบ อ่า ไม่มี ไม่มีใครอยากได้เรา ไม่มีใครต้องการเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันจะมีคำ คำ คำพูดเชิงลบที่เกิดกับตัวเอง หรือมีมุมมองที่ไม่ดีกับตัวเอง เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราอยู่เพียงลำพัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า แต่ว่าในความเป็นจริงของชีวิตนะคะ ความโดดเดี่ยวอาจไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไปนะคะ คือบางทีความคิดอัตโนมัติอะค่ะ มันอาจจะ มันอาจจะทำให้เรามีชุดความเชื่อและมุมมองไปในทิศทางนั้นว่าความโดดเดี่ยวเท่ากับเรื่องแย่ๆในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในความเป็นจริงของชีวิตถ้าเรามองแบบเป็นภาพที่เป็นกลางๆ เราถอยมาเป็นบุคคลที่สามไปจริงๆเงี้ยค่ะ เรามองโลกแบบกว้างๆจริงๆเนี่ย ความโดดเดี่ยวอาจไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไปนะคะ ความโดดเดี่ยวเนี่ย อย่างที่บอกค่ะ มัน มันก็มีมุมเนาะที่อาจจะทำให้รู้สึกมีบางสิ่งที่ ที่แย่ ได้ในความคิดความรู้สึกยิ่งเฉพาะคนที่ โดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่า แบบทนความโดดเดี่ยวไม่ค่อยได้ อยู่คนเดียวไม่เป็นอะไรแบบนี้ค่ะ จะ จะยิ่งรู้สึกเยอะเนาะ แต่ถ้า ถ้าคน แต่ว่าจริงๆมันจะมีคนอีกมากมายเลยนะคะ ที่ชอบใช้ชีวิตลำพัง นั่นแปลว่าอะไร เพราะว่า นั่นแปลว่าจริงๆตัว ตัวความโดดเดี่ยวเองจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แย่ด้วยตัวมันเองเนาะ มันจะมีคนบางคนเนี่ยชอบใช้ชีวิตโดดเดี่ยว ลำพัง ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเกี่ยวมากนัก ชอบความสันโดษ มองว่าการมีชีวิตที่โดดเดี่ยวเนี่ยกลับเป็นความสุขสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นจริงๆในความโดดเดี่ยวเนี่ยแบบแปลว่ามันไม่ได้แย่ด้วยตัวมันเองเนาะ มันแย่จากตัวคนคนหนึ่งอ่ะอาจจะมีความไม่ชอบความอยู่ลำพัง แล้วก็มี automatic thought หรือความอัตโนมัติที่ไปตีความอะค่ะว่าความโดดเดี่ยวเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เนื่องจากว่าเราอะไม่ชอบความอยู่คนเดียวหรือความบรรยากาศที่มันโดดเดี่ยวบางทีมันเขาเรารู้สึกเป็นความเงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ฉะนั้นแต่ตัวความโดดเดี่ยวจริงๆหลายๆคนก็มีคนชอบนะคะ หลายคนก็ชอบปลีกวิเวกไปใช้ชีวิตแยกตัวลำพังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีความสุขมากกว่าที่จะอยู่กับผู้คนเยอะแยะอะไรเงี้ยนะคะ ฉะนั้นมัน มัน มันก็คงมีจุดที่ ที่ไม่แย่ได้นะคะ ทีนี้แต่ในแง่ของคนที่ไม่ค่อยชอบความอยู่คนเดียวหรือความโดดเดี่ยวค่ะ ถ้าคนที่ชอบก็โอเคเนาะ เขาก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่คนที่ไม่ชอบความอยู่คนเดียวหรือโดดเดี่ยวเนี่ย ถ้าอยากเชิญชวนแล้วกันเนาะ ถ้าอยากให้มองในอีกมุมหนึ่งคือ มันอาจจะมีสิ่งที่ไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ แล้วก็บางทีมันก็ให้สิ่งดีๆด้วยซ้ำนะคะ เพราะอะไร เพราะหลายครั้งความโดดเดี่ยวเนี่ยทำให้เราเห็นความเข้มแข็งในตัวเรามากขึ้นนะคะ อ่า อันนี้ที่หนึ่งเนาะ บางทีพอเราต้องมาอยู่สถานการณ์ที่โดดเดี่ยวเนี่ย เราจะทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้น หรือบางทีไม่ต้องถึงขนาดลุกขึ้นมาทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ เพียงแค่แบบเราอยู่ ช่วงเวลานั้นที่เราอยู่ได้ยากนี่แหละ เป็นช่วงเวลาที่เราทนได้ยากเนี่ย แต่ถ้าเรา อยู่กับมันได้นะคะ เราผ่านมันไปได้เนี่ย เราก็จะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ แล้วก็จังหวะที่เราผ่านมันไปได้เนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆเรา เราเข้มแข็งมากกว่าที่เราเข้าใจ นะคะ บางทีเราจะมีความรู้สึกว่าแบบ เราอยู่ไม่ได้อะ ถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะ นี่คือความกลัว อาจจะเป็นความกลัวไปก่อนด้วยซ้ำเนาะ แต่เมื่อวันหนึ่งที่เราต้องอยู่จริงๆอะค่ะ แล้วเราก็ผ่านไปได้เนี่ย เราจะเห็นว่าเราเข้มแข็งกว่าที่เราเข้าใจเลยนะคะ ฉะนั้นเราจะเห็นความเข้มแข็งในตัวเราได้มากขึ้นนะคะ อันที่สองคือทำให้เราเห็นศักยภาพในตัวเรามากขึ้น อันนี้ก็สำคัญบางคนเวลาอยู่คนเดียวรู้สึกแบบ เหมือนเราไม่มั่นใจว่าเราจะดูแลตัวเองได้ไหม อะไรเขาบางคนอาจจะเป็นลักษณะเป็นแนวพึ่งพิงคนอื่นเยอะ ฉะนั้นมันหรือแม้กระทั่งความพึ่งพิงบางทีไม่ใช่แค่ความพึ่งพิงความช่วยเหลือนะคะ บางทีมันพึ่งพิงมันเป็นถึงขนาดที่ว่าเรา อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ เพราะว่าเราตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองไม่ได้เลย เราต้องให้คนอื่นมาช่วยตัดสินใจให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ซึ่งลักษณะนั้นน่ะก็อาจจะเป็นจากความกังวลง่าย เป็นความแบบไม่มั่นใจตัวเอง เป็น เป็น อาจจะเป็นระดับเป็นเยอะๆเนาะ ทำให้แบบต้องมีใครอยู่ด้วยตลอดเวลา หรือต้องมีคนคอย support เราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราต้องมาตกสถานการณ์ที่โอ้สุดท้ายตอนนั้นน่ะเราต้องอยู่ให้ได้คนเดียวนะ แล้วเราก็เรียนรู้อยู่กับมัน ต้องเรียนรู้อยู่กับมันแล้วแหละ ตรงเนี้ยหลายๆครั้งเราก็ทำให้เราเห็นศักยภาพในตัวเรามากขึ้นว่าเราก็ทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด ทำอะไรได้มากกว่าที่เราเข้าใจ เรามีความสามารถมากกว่าที่เราเข้าใจ เรามีศักยภาพมากกว่าที่เราเข้าใจตอนแรกนะคะ นั่นคือเป็นโอกาสที่ทำให้เราเห็นศักยภาพในตัวเรามากขึ้นนะคะ อันถัดไปคือมันอันที่สามนะคะ ทำให้เราเห็นความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งด้วย คือเวลาที่บางคนก็เขาเรียกว่าจิตมันชินเนาะ เคยชินกับความสุขจากการมีผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีคนอยู่ด้วย มีอาจจะเป็นผู้คนเพื่อนฝูง หรือว่าอาจจะเป็นใครสักคนที่เป็นความใกล้ชิดนะเนาะ อ่ะ เราก็อาจจะมีความสุขกับรูปแบบนั้น คล้ายๆเราชินแบบนั้น แล้วเราก็ยึดติดกับความสุขแบบนั้น แต่ว่าช่วงเวลาหนึ่งที่เราต้องมาตกอยู่สถานการณ์ที่โดดเดี่ยวลำพังเนี่ยค่ะ ถ้าเราผ่านไปได้เนี่ย หลายๆคนก็พบว่าจริงๆเราสามารถมีความสุขในช่วงเวลาที่เราอยู่เพียงลำพังได้ มีคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่านะคะ เขาเป็นคนที่แบบยึดติดคนมากๆค่ะ อยู่แทบไม่ได้เลย แบบถ้าไม่มีใครอะค่ะ เขาจะอยู่คนเดียวไม่เป็นเลย ช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวจะทรมานขั้นสุดเลยนะคะ นี่คือคำที่เขาเล่า แต่ว่ามันมีสถานการณ์ที่ทำให้เขา เขาจำเป็นต้องอยู่ลำพังมากขึ้นนะคะ อ่า อาจจะบางอย่าง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องแบบห่างจากคนที่เขารักอะค่ะ มันทรมานมากนะคะ เขา แต่ว่าพอเขาต้องมาอยู่ในสถานการณ์จริงๆอะค่ะ เขาก็เริ่มหางานอดิเรกที่ คือมนุษย์เราก็ต้องการความสุขเนาะ ฉะนั้นพอเขามาอยู่กับตัวเอง ตัวเองพลังเขาก็พยายามหาความสุขจากชีวิตด้วยตัวเองให้มากขึ้น เดิมกับความสุขเขาจะต้องผ่านร่างของคนที่เขารักอะอยู่เรื่อยๆ คือมันเหมือนเขาไม่สามารถชาร์จแบตด้วยตัวเองอะค่ะ เขาจะต้องมีพลังชีวิตหรือชาร์จแบตผ่านคนอีกคนนึงเสมอ คือต้องมีอีกคนนึงอยู่ด้วยเขาถึงจะมีพลังชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอหลังจากที่เขาฝึกได้เอออยู่กับคนเดียวด้วยตัวเองแล้วมันจำเป็นแล้วแหละสถานการณ์นั้นคนนั้นก็เขาก็ห่างห่างไกลรู้สึกจะไปเรียนต่างประเทศหรืออะไรที่มันไม่สามารถจะใช้ชีวิตด้วยกันได้เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็พบว่าเขาก็ต้องฝึกมีชีวิตของตัวเองแล้วก็ต้องแล้วมนุษย์เราก็ต้องการความสุขเนาะเขาก็เลยฝึกที่จะหาความสุขกับชีวิตด้วยเพียงความแบบด้วยตัวเองเป็นเพียงลำพังมากขึ้นเขาก็เริ่มมีงานอดิเรกของตัวเองเช่นเอ่อการดูซีรีส์ที่เขาชอบตอนหลังเขาก็ติดซีรีส์จีนมากเลยนะคะคือมันก็คงมีซีรีส์หลายชาติเนาะแต่ว่าเออเขาคลิกเขาชอบซีรีส์จีนอ่ะเขาก็ดูแล้วเขาก็ happy ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็คือเขาก็เขาก็เริ่มเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยชอบ ฟังเพลงอะไรเท่าไหร่เขาก็ชอบใช้ความสุขกับผู้คนน่ะเนาะกับคนที่เขารักแต่ว่าเอ่อตอนนี้เขารู้สึกเออเราหาความสุขเป็นความบันเทิงเนาะแล้วเขาก็มาดูซีรีส์จีนมีความสุขแล้วก็ เขาก็ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนหลังเขาก็ชอบชอบเพลงแล้วเขาก็เริ่มหัดเรียนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เริ่มเรียนเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเพราะว่าเขาคือเขาฟังเพลงที่เป็นเพลงที่เป็นเสียงเปียโนแล้วเขาชอบเขาก็เริ่มมีแรงบันดาลใจว่าอยากจะเล่นเปียโนให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยอยากเล่นเปียโนแล้วอ่ะก็ไปฝึกเรียนเปียโนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเขาก็เริ่มมีความสุข งานอดิเรกของเขาแล้วก็ความชอบฉะนั้นช่วงเวลาที่เราต้องอยู่ลำพังบางทีเราจะค้นพบสิ่งที่เราชอบ เป็นความรู้สึกของเราจริงๆมากขึ้นเนาะเพราะบางทีเราอยู่กับคนอื่นมันก็ไม่ชัดอ่ะเพราะใจเราก็ไหลไปอยู่กับเขาเนาะเราก็ลืมลืมที่จะรับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองนะคะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่เพียงลำพังเนี่ยเราอาจจะพบความสุขในอีกรูปแบบนึงและเป็นความสุขที่มันมาจากความต้องการและความปรารถนาในความเป็นตัวเราจริงๆมากขึ้นนะคะ อ่าฉะนั้นบทความนี้ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ความโดดเดี่ยวมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเรื่องที่แย่มากนักนะคะเพราะว่าจริงๆในมุมกลับถ้าวันนึงที่เราต้องมาอยู่สถานการณ์นั้นไม่ว่าเราจะเต็มใจหรือไม่ค่อยเต็มใจก็ตามนะคะหลายๆคนที่น่าที่น่าจะทรมานน่าจะไม่ค่อยเต็มใจนะคะ เราก็จะพบว่ามันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเราจะสตรองขึ้นเราจะทำอะไรด้วยตัวเองได้มากขึ้นอันที่สองเราจะเห็น potential หรือศักยภาพในตัวเองมากขึ้นนะคะ อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเราจะเห็นว่าเรามีความสามารถมากกว่าที่เราคิดได้เลยนะคะ เพราะเราต้องเริ่มทำอะไรด้วยตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอันที่สามคือเราจะพบความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยพบได้เลยในสถานการณ์ที่เรา มีคนอื่นอยู่ด้วยอะค่ะเพราะเราก็จะได้แต่ความสุขแบบนั้นแล้วเราก็ยึดติดความสุขแบบนั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามความสุขที่เราเคยยึดติดมันห่างออกจากเราไปเนี่ยค่ะเรา เราจะค้นพบความสุขที่แตกต่างแล้วเป็นความสุขที่เฮลตี้ขึ้นด้วยเพราะว่ามนุษย์เราจริงๆนะคะไม่สามารถจะมีใครอยู่ได้กับเราตลอดเวลาในชีวิตคนเราไม่จากเป็นก็จากตายนะคะมันเป็นธรรมชาติของชีวิตฉะนั้นถ้าแล้วก็ที่สำคัญยี่สิบสี่ชั่วโมงมันไม่มีใครจะอยู่กับเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกคนที่อยู่กับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงจริงๆก็คือตัวเราเองนี่แหละฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีๆกับตัวเองสามารถเรียนรู้อยู่กับตัวเองได้ดีขึ้นอันนี้แหละค่ะคือพลังชีวิตที่ที่แท้จริงเลยนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ ที่เป็นการดูแลตัวเองที่เฮลตี้มากๆเลยนะคะ อ่าฉะนั้นความกลัวที่จะโดดเดี่ยวเนี่ยบางครั้งกลับทำให้ชีวิตเรายากลำบากมากขึ้นนะคะเหมือนเราแบบสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองอะต้องแบบต้องมีคนอื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยความกลัวตรงนี้มากๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราสร้างเงื่อนไขให้ชีวิตของเราอยู่ยากและลำบากมากขึ้นนะคะ แล้วก็บางทีมันก็ไปยากลำบากกับคนอื่นด้วยเพราะว่าอีกคนนึงเขาก็อาจจะไม่สามารถใช้ชีวิตที่เป็นเป็นตัวเขาได้อะค่ะเพราะเขาต้องคอยมา support เราอยู่ติดกับเราตลอดเวลาซึ่งถึงจุดนึงบางคนเขาก็ไม่ไหวนะคะเพราะมนุษย์เราเนี่ยความสัมพันธ์ที่ดีคือเป็นความสัมพันธ์แบบสมมติคนสองคนอยู่ด้วยกันน่ะความสัมพันธ์ที่ดีถ้าเปรียบเป็นต้นไม้คือต้องเป็นไม้ยืนต้นสองต้นอยู่ด้วยกันน่ะคือต่างฝ่ายต่างแยกกันอยู่อยู่ได้มีรากมีราก มีรากแก้วเป็นของตัวเองอยู่ได้ แต่ว่าถ้าเวลาอยู่ด้วยกันก็ได้ให้เข้ามาใกล้กันก็เหมือนให้ร่มเงาซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่าถ้าต้องแยกก็อยู่ได้ทั้งคู่ แต่ถ้าเราเป็นคนที่กลัวโดดเดี่ยว เราอยู่ด้วยตัวเองไม่เป็น อยู่ลำพังไม่เป็น เราจะเหมือนไม้เลื้อยอะค่ะ คือต้องหาอะไรเกาะเกาะเกี่ยวเกี่ยวอยู่ตลอดเวลา พอไม่มีใครเกาะเกี่ยวเรากลายเป็นอยู่ไม่ได้อะค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์แบบนั้นเนี่ยฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งถึงจุดหนึ่งก็จะอยู่กับเราไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเขาต้องเหมือนแบกภาระ ต้องแบกภาระชีวิตเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเขาไม่มีใครจะแบกแบกภาระได้ตลอด เขาจะสามารถทนแบกกับเราได้ช่วงหนึ่งนะคะ แต่ถึงจุดหนึ่งเขาก็จะล้าและไม่ไหว เขาเหมือนเราแบบเป็นภาระ เป็น มันไม่ใช่ความรักแล้ว แต่มันเป็นภาระที่เขาจะต้องคอยมารับผิดชอบความสุขความทุกข์ของเราอยู่ตลอดเวลาใช้คำนี้นะคะ คนที่อยู่ตัวเองไม่ได้เนี่ย เอาความสุขของตัวเราไปฝากคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเขาไม่ได้มีหน้าที่จะต้องมานั่งแบกภาระแบบนี้นะคะ เพราะว่ามนุษย์เราหน้าที่ของการดูแลตัวเองเป็นของคนคนนั้นเองนะคะ ฉะนั้นตัวเราเองก็เช่นกัน หน้าที่ที่จะต้องดูแลตัวเราคือตัวเราเอง ต้องรับผิดชอบส่วนนี้ด้วยตัวเองเนาะ ฉะนั้นถ้าเราไม่ฝึกดูแลตัวเองด้วยตัวเรา เราทนความโดดเดี่ยวไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแปลว่าเรากำลังเอาตัวเราไปให้คนอื่นรับผิดชอบนะคะ แปลว่าเขาต้องมานั่งแบกภาระ คือเขาต้องดูแลตัวเองด้วย แล้วต้องมาดูแลเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ซึ่งอันเนี้ยมัน มันคงไม่ใช่แล้วนะคะ ทีนี้ เอ่อ อย่างที่บอกค่ะ ความกลัวที่จะโดดเดี่ยวมันก็บางครั้งก็ทำให้ชีวิตเรายากขึ้น เพราะมันไปสร้างเงื่อนไขเนาะ แล้วก็เมื่อวันที่ไม่มีใคร เมื่อวันที่ไม่มีใครนะคะ ชีวิตเราจะต้องฝึกที่เรียนรู้อยู่ให้ได้นะคะ อย่างที่บอกเนาะ แล้วก็ เอ่อ ทีนี้ถ้าเกิดโอเค ชีวิตเราวันนี้ยังมีใครอยู่ก็โอเคนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปทำตัวให้แบบ หืม ฉันต้องไปขับไล่ไสส่งผู้คนออกจากชีวิตไม่ใช่นะคะ เมื่อวันนี้ที่เรายังมีใครก็โอเค เป็นสิ่งที่ดีในรูปแบบหนึ่งของชีวิตอยู่แล้วนะคะ แต่ที่สำคัญคือเมื่อวันที่ไม่มีใครเนี่ยมันได้เกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดีในอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกัน อย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปนะคะ ฉะนั้นการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เป็นไม่ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบมีใครหรือไม่มีใครก็ตามเนี่ย การยอมรับความที่มันเป็นอย่างที่เป็นมากขึ้นเนี่ย จะทำให้ใจพบความรู้สึกที่เป็นความสงบ นะคะ แล้วก็พบกับความรู้สึกที่เป็นความมั่นคงจากภายในมากขึ้นนะคะ และในใจเราที่ฝึกที่จะอยู่กับมันนั่นแหละ คือต่อให้เราเหงาทรมานแค่ไหน เออ ฝึกที่จะเรียนรู้อยู่ความเหงาความทรมานนี้ไปนะคะ เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะคะ ให้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย ใจเราจะพบว่าความสุขเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้จากคนอื่นเสมอไปนะคะ อ่ะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ การที่เราสามารถเรียนรู้อยู่กับสถานการณ์ที่อยู่กับด้วยตัวเองเพียงลำพังมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย เราจะเริ่มพบว่าความสุขไม่จำเป็นต้องได้จากคนอื่นเสมอไปนะคะ อ่า นี่เป็นข้อคิดที่สำคัญแล้วก็เป็นการใช้ชีวิตที่มีความหมายมากนะคะ อันนี้ก็มี มีเคสอย่างที่เล่าไปเนาะว่าเขาก็ค้นพบความสุขที่ได้จากตัวเอง จากการใช้ชีวิตด้วยตัวเองเพียงลำพังได้มากขึ้นนะคะ เอ่อ หลายคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ค่อยได้อะค่ะ เวลาที่ไม่มีใครสุดท้ายต้องฝึกมาทำอะไรด้วยด้วยตัวเองมากขึ้นเนี่ย จริงๆเขาถึงจุดหนึ่งเขาก็เก่งขึ้นจริงๆนะคะ แล้วเขาเห็นว่า เอ้ย ตัวเขาก็มีพัฒนาการ และสุดท้ายเขาภูมิใจในตัวเองมากนะคะ เพราะคนที่ต้องคอยพึ่งพิงคนอื่นตลอดเวลา แม้ว่าแบบมันจะผ่านไปได้เนาะ มันก็ไม่ต้องมาทุกข์ทรมานมากก็จริงนะ มันเหมือนเราก็เอาตัวรอดไปได้วันๆอะไรเงี้ย เขาก็มีใครมาช่วยเรา แต่ว่าจริงๆลึกๆเราไม่รู้สึกภูมิใจตัวเองนะคะ แล้วเราต้องอยู่ภายใต้ความกลัว ความกลัวสูญเสียอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าวันนึงต้องมาอยู่สถานการณ์นี้เนาะ ก็ ก็ถือว่าเป็นโอกาสแล้วกันเนาะ ที่เราจะฝึกทักษะชีวิตนี่แหละ ที่จะฝึกที่จะอยู่กับตัวเองให้เป็น ใช้ชีวิตเพียงลำพังให้เป็นมากขึ้น แล้วเราจะได้พัฒนาตัวเราในแง่มุมต่างๆเนาะ ทั้งความเข้มแข็งจากข้างในนะคะ ความพัฒนาความสามารถศักยภาพในตัวเรา แล้วก็พัฒนาความสามารถในการมีความสุขที่ ที่เกิดจากตัวเราเองได้มากขึ้นนะคะ อ่า วันนี้ก็ฝากบทความนี้ไว้นะคะ แล้วถ้ามีคำพูดใดทำให้ท่านไม่สบายใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีมาก สวัสดีทุกท่านมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ